นักรณรงค์ด้านสิ่งแวดล้อมในสหรัฐนะครับได้เริ่มนำกล่องรับขยะบุหรี่ไฟฟ้าไปตั้งไว้ตามร้านค้าร้านขายบุหรี่และสถานบันเทิงยามค่ำคืนเพื่อที่จะนำซากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่แยกแล้วซึ่งรวมถึงบุหรี่ไฟฟ้าแบบใช้แล้วทิ้งไปรีไซเคิลในรูปแบบที่เหมาะสม
Which is drop
นอร่านักรณรงค์ด้านสิ่งแวดล้อมจาก
box,
เขตบรุกลินมหานครนิวยอร์กพบบุหรี่ไฟฟ้าที่ถูกใช้แล้วจำนวนมากถูกทิ้งตามท้องถนนในเมืองเธอจึงได้ตัดสินใจริเริ่มโครงการรีไซเคิลขยะบุหรี่ไฟฟ้าด้วยเงินทุนของตัวเธอเอง
drop their used vapes. What I do with the vapes, I take them to Recycling for Electronics.
นอร่าบอกว่าเธอจะนำขยะอิเล็กทรอนิกส์เหล่า
New York City has
นี้ไปรีไซเคิลในแต่ละเขตของมหานครนิวยอร์ก
locations open
จะมีศูนย์เปิดรับซากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ซึ่งจะทำการสัปดาห์ละ 1 วัน
one day a week in every borough where they can take their electronics.
แม้โครงการริเริ่มของนอร่าจะเป็นความพยายามที่ดีจากภาคประชาชนที่ลุกขึ้นต่อสู้กับปัญหามลพิษจากบุหรี่ไฟฟ้าที่เพิ่มมากขึ้นแต่นักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมกลับมองว่าในภาพรวมสิ่งที่สังคมเผชิญอยู่มีความท้าทายที่มากกว่านั้น
We're throwing out 4.5 vapes
ลูคัส กัตเตอร์แมนผู้อำนวยการ
a second in this country.
โครงการกลุ่ม Public Interest Research Group หรือว่า PIRG
The problem is that these vapes are made of different components,
อธิบายว่าในสหรัฐผู้คนทิ้งบุหรี่ไฟฟ้าที่ใช้แล้วจำนวน 4.5 ชิ้นต่อวินาทีพร้อมระบุว่าปัญหาก็คือบุหรี่ไฟฟ้าเหล่านี้ทำมาจากส่วน
all of which are really hard to recycle or to deal with once they've been thrown out.
ประกอบที่แตกต่าง กัน จึงเป็นเรื่องยากต่อการรีไซเคิลและจัดการกับซากที่เกิดขึ้น เมื่อตรวจสอบในรายละเอียดจะพบว่าซากของอุปกรณ์บุหรี่ไฟฟ้าหลายชนิดมีส่วนประกอบที่อันตรายอย่างเช่นแบตเตอรี่ลิเธียมและสารนิโคติน ดร.เจเรไมยา ม็อกอาจารย์จากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียซานฟรานซิสโกที่ศึกษาเรื่องนี้มาอย่างยาวนานชี้ว่าซากของอุปกรณ์ดังกล่าวสามารถก่อให้เกิดอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมได้อย่างมหาศาล
Nicotine is fundamentally a neurotoxin.
ม็อกบอกว่า
What that means is that it's toxic to neurological systems,
นิโคตินเป็นสารพิษที่ส่งผลกระทบต่อระบบประสาทรวมถึงสมองและเส้นประสาททั้งหมด ในร่างกาย
including our brains and all of
ดังนั้นหากซากของอุปกรณ์บุหรี่ไฟฟ้าถูกทิ้งลงพื้นน้ำฝน
nerves in our bodies.
ที่ตกลงมาจะไปชะล้างและดึงสารอันตราย
When you have
ที่อยู่ในน้ำยาของบุหรี่ไฟฟ้า
devices that are ground
อย่างเช่น นิโคตินและสารเคมีอื่นๆออกมา
and then there are rain events,
และนำไปสู่การปนเปื้อนของแหล่งน้ำ
the result is that
อันจะก่อให้เกิดปัญหามลพิษต่อสิ่งแวดล้อมในพื้นที่โดยรอบ
e-liquid.
เมื่อไม่นานมานี้แม้แต่สมาคมผู้ค้าปลีกอุปกรณ์บุหรี่ไฟฟ้าชั้นนำของสหรัฐก็เพิ่งออกมาเรียกร้องให้มีการสั่งห้ามการนำเข้าอุปกรณ์แบบใช้แล้วทิ้ง
SFATA has several hundred members that are retail manufacturers
April Meyers CEO สมาคม Smoke Free Alternatives Trade Association หรือว่า SFATA กล่าวถึงความเคลื่อนไหวของสมาชิกผู้ค้าปลีกและผู้ผลิตบุหรี่ไฟฟ้าที่มีจำนวนหลายร้อยรายจากการทำแบบสอบถามเมื่อไม่นานมานี้พวกเขาแสดงจุดยืนต่อต้านบุหรี่ไฟฟ้าแบบใช้แล้ว
We all of them, and they take a position against disposable vapes
ทิ้งเนื่องจาก
Unfortunately, many of the members have been forced to
ส่งผลกระทบที่เป็นอันตรายต่อ สิ่งแวดล้อม
remain viable, so they would prefer not.
ทั้งนี้เมเยอร์สอ้างว่าสมาชิกหลายรายยังต้องจำหน่าย
But yes,
บุหรี่ไฟฟ้าต่อไปเพราะความ
they do sell them because if they don't, they will go out of business.
จำเป็นทางธุรกิจ เพราะถ้าไม่ทำเช่นนั้นพวกเขาก็ต้องเลิกกิจการไป ปัจจุบันนะครับหลายประเทศให้ความสำคัญต่อการควบคุมผลิตภัณฑ์บุหรี่ไฟฟ้าอย่างเข้มงวด อย่างเช่นจีน อิหร่าน และสหราชอาณาจักร ในขณะที่นโยบายด้านการควบคุม รวมถึงการรีไซเคิลซากบุหรี่ไฟฟ้าของสหรัฐ เรียกได้ว่าอย่างล้าหลังและไม่ทันต่อสถานการณ์ ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย VOA รายงาน